อุ่นเร็วภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ อาบน้ำสบายปลอดภัย เก้า ระดับด้วย Philips เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ครับ Philips Water เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง เครื่องทำน้ำอุ่น สี่พันห้าร้อย วัตต์ อาบน้ำอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกหยดครับ กำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นที่ทั้งแรงอุ่นเร็ว แล้วก็ปลอดภัยสูงสุดอยู่ใช่ไหมครับ แนะนำเลยครับท่านครับ Philips Water เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นท็อปจาก Philips ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อให้การอาบน้ำได้อุ่นสบายใจใน หนึ่ง วินาทีนะครับไฮไลท์ที่คุณจะต้องหลงรักก็คือกำลังไฟ สี่พันห้าร้อย วัตต์ อุ่นเร็วทันที ด้วยระบบทำความร้อน สาม ดี Dynamic เอ่อ Spiral นะครับ ความปลอดภัย เก้า ระดับครับ ครบทุกด้านครับ อี แอล ซี บี ป้องกันไฟรั่ว สอง ชั้น กันน้ำ ไอ พี ยี่สิบห้า นะครับ ป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ และป้องกันน้ำแห้ง และป้องกันน้ำไหลน้อยนะครับ วัสดุเปลือกหุ้มไม่ติดไฟนะครับ แล้วก็ระบบ Duo Safe Block นะครับ แล้วก็ เอ ไอ ควบคุมอุณหภูมิแม่นยำ ลดอาการน้ำร้อน สลับเย็นนะครับ หัวฝักบัว ห้า โหมดนะครับ มี Misty เอ่อ Full Rain นะครับ แล้วก็ Comfort Rain แล้วก็ Misty เอ่อ Massage Massage นะครับ แล้วก็ Power เอ่อ Massage นะครับ รับประกันตัว ตัวเครื่อง สอง ปี แล้วก็ตัวทำความร้อน ห้า ปีนะครับ Nano Anti Bacteria เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในน้ำที่น้ำที่ไหลผ่านนะครับ หน้าจอ แอล อี ดี ควบคุมอุณหภูมิได้ง่ายและก็ชัดเจน มาตรฐานความปลอดภัยระดับ ไอ ที เอส มกนะครับ เพราะระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับ เพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่อาบน้ำนะครับ อยากได้เครื่องทำน้ำอุ่นที่ปลอดภัย อุ่นเร็ว ใช้งานง่าย และทนยาวนานนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ